เออ
จังนี้เนี่ยโอ้ยติดลิขสิทธิ์ครับอันนี้
อยู่กับป้าจำลองสหายลุงพลเดี๋ยว
ไปอ่ะ
เฮ้ย
เงาจะเบาผัวจะมุม ก็มาจะเบา
เอาอันนี้เนาะ
อะไรจ๊ะ
โอ้ยบ้านะ เป็นอยู่บ่เป็น
เอามาพี่จ้ะเอามาพี่จ้าเอาไปลอง
เออเดี๋ยวค่อยค่อยนะ
เราอยู่เอาเสื้อสองอัน
ว่า
หอยมันคือไปขึ้นจะตาย ฮะ
หมุนอะไรไปเอาสอดหาทางผีไหม
ถึกนี่บอกกับอันนะโอ้โอเคพอดี ตัวนี้
ถอยออกมาสิมันบังกล้องนี่
หมอเขายังบ่แล้วเขายังบ่ทันขึ้นไลฟ์ตัวนี้ไลฟ์ก่อน ถ้าไลฟ์พร้อม
คนก็จะเข้ามาเยอะถ้าประลองไลฟ์
เหตุเกิดอยู่บ้านยาย
เป็นเจ้าแม่เสือพาไป อันนั้นนะช่วงนั้น
ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะเอ้า
ค่ะเราไม่ต้องมีไลฟ์
เบิ่งให้เนี่ย
จ้า
ให้มันเห็นหน้าคอยเด้อ
จะเขาไม่ได้นะเอาไม่มีไลฟ์
มีหรอกเขาบอกเอาเป็น
อันนี้คลิป อันนี้ไลฟ์สด
เขาว่าเป็น สร้างบ้านให้
อ่า
เดี๋ยวได้
จ้ะ อาจ้ะนั่งดีๆจ้ะ นั่งแบบคุณนายจ้ะ
โอ้ให้นางแบบคุณนายบ่
จ้ะเออ นั่งคุณนายเลยจ้ะจ้ะอ่ะ
อ่ะเริ่ม
เอา
ค่ะ
กดหรือยังตัวนี้นะเอากดแล้ว
กดแล้ว
จ้าสวัสดีจ้าป้าลอง จ้าสวัสดีจ้า
นี่สวัสดีนะคะประลอง
ย่าชีกนตานะคะมาเล่นกับป้าลองนะคะเพราะว่ามามา
อ่ะ
มาอ่ะอยากฝากอยากถามความคิดเห็นของป้าลอง นะเรื่องอ่ะที่เขาบอกว่าเขาไปขับไล่ยูทูบเบอร์ออกจากบ้านเรานะคะ
ว่า
ความคิดของยาย
ความคิดของยาย
อ๋อเมื่อวัน
ความคิดของป้าลองค่ะ
เมื่อวันเมื่อคืนนี้เนาะยายก็เข้าไปดูทนายยายก็เพิ่งรู้ว่ามีคนเขาเข้า
จ้า
เอ่อไปไล่ YouTube ออกเนาะยายก็เพิ่งรู้เมื่อคืนนี้ค่ะ
จ้า
อืม ยายก็ในความคิดของของยายเนาะ
จ้า
ก็ยายก็อยากถามคืนว่า ไล่เขาเรื่องอีหยัง อยากถามคืนพระเจ้าค่ะ ไล่เขาเรื่องอีหยัง เขาไปทำความเดือดร้อนให้คุณเรื่องอะไรคะ เขาก็ทำยูทูบเบอร์ถ่ายรูปอยู่หน้าหน้าบ้านลุงพลเขาไม่ได้เคยเข้ามาถ่ายที่ในบ้านเลยเพราะว่าตอนนั้นก็พูดกันแล้วเรื่องนี้ สมัยก่อนบอกว่ามาถ่ายคนในบ้านอืมมาช่างวุ่นวายเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้มาถ่ายแล้วเออเขาก็ save ตัวเองแล้วยูทูบเบอร์น่ะเออ ตอนนี้เขาก็ติดตามชีวิตลุงพล เขาก็ไปถ่ายอยู่บ้านลุงพล แล้วพอยายมาได้ยินเมื่อคืนนี่ห่วยมันอีหยังอีกแล้ว มันคือเกิดเกิดช้ำเกิดชะแท้อันเรื่องยูทูบเบอร์นี่ ฮะ เพราะเรื่องอะไรถึงอยากไปไล่เขาอยากถามความรู้สึกไอ้คนที่ไปไล่น่ะนะ คนที่เขาเอ่อไม่พอใจน่ะเออมันเป็นอีหยัง
จ้า จ้า จ้า
อยากถาม เพราะว่าเจ้าของก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่
จ้า
คนในบ้านกกอกนี่เกือบจะทุกหลังคาเรือนนะนะเป็นยูทูบเบอร์น่ะ
มีหลายช่องแล้ว
เกือบทุกเลยนะ
อย่างย่านี่ก็สามแม่ลูกแล้วจ้ะช่องเอ
เออ
เอ็น เอ็น กกอก
ต่อไปเฮือนบ่าวแก่นี่ก็อาจจะได้ทำเด้อ
ช่อง จ้ะก็ช่องอันนี้ก็ช่อง อาชีพในอาชีพ อันนี้ด้วย
บ่าวแก่นี่อ้อนะให้มันทำโลดอืม
จ้านั่นแหละ
เมียบ่าวแก่เพราะว่าหลานเจ้าติดตามเจ้าอืม
จ้า จ้า
แล้วเฮือนหน้าตายนี่ก็ไม่ทำ ข้อแค่อัน
ตาชาญก็ทำนะ
ฟ้าชีกับเราต่อไปอาจจะทำก็ได้ค่ะ
จ้า
แล้วดิฉันนี่ก็จะ
จ้า
เพิ่มมาอีก
จ้า
จะทำยูทูบเบอร์ทั่วบ้านเนี่ย ต่อไปบ้านกกอกอาจจะเป็นบ้านยูทูบเบอร์ไม่ใช่บ้านกกอกแล้วอาจจะได้ไปยื่นเรื่องอยู่ยูทูบเบอร์กกอกไม่ใช่บ้านกกอกแล้วอนาคตต่อไปบางทีนะคิดเอาไว้เฉยๆหรือว่ายายคิดเข้าข้างตัวเองก็บ่ฮู้
จ้า
ยายก็คิดไปแบบยายนี่แหละค่ะอืม
จ้า จ้า
มันเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวก็เรื่องนั่นเรื่องนี่เออ
เนาะ
เออเอาไปฟ้องกันเข้าไปทำไมก่อนนั้นมันอาจจะไม่ได้ฟ้องฟ้องให้สะใจเอาที่สบายใจยายว่านะ
จ้า จ้า
เพราะว่า ทำไมต้องไปไล่เขาเขาทำอีหยังคอยอยากหู้อยู่ดิ แล้วตัวเองก็ไปนู่นไปนี่ก็ถือกล้องเวิร์นอยู่
จ้า จ้า
อ่าอันนั้นนะคะอันนี้นะคะอันนั้นนะครับอันนี้นะครับและตัวเองก็ถ่ายทำเขาคนอื่นอยู่เหมือนเดิม
จ้า
และตัวเองก็ไม่เป็นยูทูบเบอร์บอ
จ้าบางทีบางที เอฟ ซี ก็อยากดูธรรมชาติวิถีของชาวบ้านเราเนาะประลองเนาะ
อืม
เราก็ไปถ่ายให้เขาดูเนาะเราไปวัดไปอะไรนี่นะ
เขาก็ทำอยู่ชนเขาเขาก็ไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้เรา
จ้ะบางทีเราก็ไปวัดก็ไปวัดเราก็ได้ถ่าย
อืม
จ้ะได้ถ่ายเพราะว่าอย่างย่านี่เซ่อซ่าซ่านี่โอ้ยยิงกล้องปีนไป พุ่นไปพี่ดูนะคะ
ยายก็มางงเอามันมาอีกแล้วยูทูบเบอร์นี่มา
ไม่ถ้า
จ้ะ
ถ้าถ้าขับไล่ยูทูบเบอร์นี่ถ้าถ้าไม่ชอบช่องไหนก็ให้ระบุมาเลยถ้าถ้าไม่รวม
ไม่อยากอยาก ความคิดของยายเนี่ยพูดอ่าความคิดของยาย
โอ้ ความคิดของยายนะบออันนี้ก็ถูกต้องค่ะถ้าไม่ชอบหรือว่าถ้าไม่ชอบช่องยายจำลองนี่
อืม
ก็มา คุยกับยายจำลอง
คุยได้ จ้ะคุยได้
ถ้าไม่ชอบช่องหน้าตายก็ให้มาคุยกับช่องหน้าตาย
รู้ว่า
จ้ะ
มันเป็นคนๆไปไม่เหมารวม
ผิดตรงไหน
จ้ะ
ถ้าว่าไม่ชอบใจตรงไหนใช่ไหมยาย
ถ้า เออไม่ชอบใจตรงไหนก็มาคุยได้เพราะเราเป็นคนบ้านเดียวกัน ถ้าคิดอยากจะอันจับมือกันนะถ้าคิดอยากจะเป็นศัตรูพูดยังไงก็จะเป็นอยู่นั่นแหละ
จ้า
ถูกต้องยาย
เออเขาไม่สามัคคีเราก็เราจะสามัคคีกับเขาฝ่ายเดียวจะตบมือข้างเดียวมันบ่ดังได้ฮ่าฮ่าฮ่ามันดังได้จังไรน่ะ
อืม
เฮา
อืม
แม่นใช่
อยากดีกับเขาแต่เขาไม่ดีกับเฮาเด้ชะ
อืม
มันก็เลยเป็นปัญหามาทุกวันนี้ค่ะ
จ้า จ้า จ้า
ปัญหาอะไรคะปัญหาคือว่าปัญหา ปวดหัวค่ะ อะไรเกิดก็ให้เกิดอยู่หั่นแหละ อันที่แท้นะมันก็เป็นคนบ้านเดียวกันและกินชุกกินดิบมาด้วยกัน อืม แล้วเอาไปเอามาก็ไปฟ้องบ้านเดียวกันมันน่าอายไหมคนชาวโลกเขาไม่หัวเราะเยาะบ้านน้อยๆแค่ผามือนี่
จ้า
ก็ยังมาทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องอะไร ไม่พอใจอะไรก็มีบ้านอยู่เฮือนก็เห็นมาคุยเลยไม่จำเป็นต้องวิ่งเจ้นไปแต่หาแต่ตำรวจแต่เดี๋ยวตำรวจเขาก็จะย้ายออกจาก
จ้า
โรงพักเบิดเขาก็ปวดหัวนำเฮาคือกันได้เออแทนที่จะมาดูแลราษฎรมาดูแต่บ้านกกอกโยมันเบื่อได้
จ้า จ้า
เออ บอกว่าแต่ข่าวบอกว่าแต่เฮาได้เรื่องนี้ยูทูบเบอร์เขาก็ถ่ายทำเขาก็ทำมาหากินในครอบครัวของเขา
จ้า
เขาบอกว่าไม่ให้มาถ่ายเด้อในหมู่บ้านน่ะเขาก็ไม่ได้มาถ่าย
จ้า
เขาก็อยู่ในจุดนั้นแล้วเวลาค่ำมืดเขาก็กลับรถขับ
จ้า
ไปหาครอบครัวเขาแล้วเราก็เข้าบ้านมาหุงหาอาหารมาไล่สดอยู่บ้านอืม
จ้า จ้าเราก็อยู่บ้านเราเนาะโมโมแม่แม่โมโมแม่แม่อยู่ใช่ไหมป้า
แล้วก็อยู่บ้านเรา อยู่ม่อม่อแม่แม่อันพูดถึงว่าการด่านั้นมึงก็ด่ากูก็ด่าก็คือจบอืม
จ้าโมโมแม่แม่อยู่เนาะ
ถ้าเรารักกันน่ะ บางทีสมัยก่อนได้ด่ากันยังประตบกันอยู่กลางทางเลยก็ไม่ได้เห็นจะเป็นอะไร
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าไม่อยากจะเอาเรื่องอ่ะอืมแต่ถ้าว่าอยากสามัคคีกันนะยายว่า คุยกันได้ค่ะ
จ้า
คุยกันได้คนทั้งโลกเขาก็อยากให้ไทยบ้านกกอกถูกกันเขาเม้มเข้ามาน่ะ เออไม่อยากให้แบ่งพรรคแบ่งพวกเขาพูดนะ
อืม
คนทั่วโลกนะ
หอดแล้วหอดแล้วแล้วเฮาอย่าลืม
อ๋อ
หยุดเลยบอก
แปดนาที
ยังจ้ายัง
ของก้อยยังของเจ้าหอด
ของเฮายัง
ฮอตก็จะตบคนก็ได้จะตบชี ทำไมต้องไล่ใคร
จ้า
ใครบาง
อืม
จ้า
คนก็ถ้าสมมุติไม่พอใจก็เอาชื่อเขาไปยื่นชี แล้วก็มาคุยกันก็แค่นั้นก็จบถ้าอยากจะถูกกันได้
จ้า
แต่ก็ไม่รู้ถ้าเจ้าอยากเป็นความคิดแบบนั้นความคิดเจ้าก็มันอยู่แค่นั้นก็ มันมืดดำค่ะ มันมืดดำความคิด
มันดำเนาะมันดำค่ะก็คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณป้ารองนะคะขอบคุณขอบคุณ
อืม เจ้ากับคิด
ค่ะ
คุณป้ามากๆนะจ๊ะ
ขอบคุณในความคิดของยายรองนะคะ
ป้าความคิดของป้านะจ๊ะ
สำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอ
อ่ะ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
มันไม่มาของค่อยนะ
กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มันไม่มาแบบนั้น
บ๊ายบาย
มันไม่มามันมันปรับเหมือนหน้าต่ายไม่ได้ปรับหน้าตัวเองเพราะว่ายี่ห้อนี้มันปรับไม่ได้แบบเราถ่าย